มาที่นี่เลย
มาที่นี่แล้วตอนท่านปัจจุบันท่านเป็น
ครับ เสียชีวิตไปแล้ว
เขาเรียกว่า
ปูชนียบุคคล
ปูชนียบุคคลท่านเป็นคนร่วมกันสร้างหลวงพ่อเงินปี
ครับ
15ประวัติที่ไปมาวันนี้ผมจะเล่าให้ท่านฟังก็คือ ไอเซียนกำมะลอรอเรือเนี่ย แม่งโคตรเหี้ยเลย นะเพราะฉะนั้นจะให้ท่านรู้ว่าไอ้บุคคลคนนี้ไม่สมควรอยู่ในสังคมวงการพระเครื่อง
ครับ
คือสิ่งที่มันพูดมาทั้งหมดตอแหลทั้งนั้นแล้วก็รู้ไม่จริงมันจะทำให้ในบิดเบือนในวงการพระเครื่องวันนี้ผมถือรูปนี้มาเล่าก็คืออาจารย์ธวัฒน์ เป็นเขาเรียกว่า ตอนที่มาตอนนั้นอายุก็80กว่ามาที่ผม
ครับ
แล้วก็มีการถ่ายรูปไว้นะครับ ท่านเป็นคนร่วมกันสร้างหลวงพ่อเงินปี15ที่อันโด่งดังนะครับแล้วพ่อ